เราควรจัดสรรเวลาให้คุ้มค่า เวลาของเราทุกคนนั้นมีจำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น บางทีพวกเราได้รับมอบหมายงาน ซึ่งอาจเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อน หรือเป็นงานที่มันยากสำหรับเรา สิ่งหนึ่งที่เราควรต้องคิดเสมอว่า เราจะต้องทำอย่างไร ให้เวลาที่เรามีอยู่ในแต่ละวัน สามารถทำงานได้ทั้งหมดที่ได้รับมอบหมาย และสำเร็จตรงเวลาที่กำหนด การที่เราจะทำงานในแต่ละชิ้นงานนั้น ให้มีประสิทธิภาพนั้น เราจะต้องวิเคราะห์ชิ้นงาน และบริหารเวลาให้ดีด้วย เพื่อให้ทุกอย่างสำเร็จตามเวลาที่เรากำหนดไว้ การจัดสรรเวลาในการทำงานของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การทำงานทุกอย่าง เราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว พวกเราลองคิดดูว่า งานประเภทไหนเป็นสิ่งที่เราควรทบทวนดูว่างานถูกต้องมากเพียงใด หรืออาจมีงานอื่นที่เราไม่เคยลองทำ เราจึงควรทำงานอย่างรอบคอบ และมีสติไตร่ตรองทุกครั้ง เพื่อให้งานของเรามีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด เราหวังว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจ แนวทางในการปฏิบัติการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนทั่วโลก ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุข